ลำดับต่อมาผมก็จะพาพี่น้องมาชมภายในห้องโดยสารนะครับว่ามันเป็นยังไงเบื้องต้นนะครับก็เริ่มตั้งแต่แผงประตู นะครับเมื่อเราเปิดประตูหน้าทางด้านขวาหรือว่าด้านคนขับขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ท่านจะเห็นนั่นก็คือแผงประตูด้านข้างจะถูกประดับด้วยโครเมียมเห็นไหมฮะอ่าไม่ใช่ครับสีสีเงินเมทัลลิกโทษทีครับเป็นสีเงินเมทัลลิก นะครับตัดกับสีออกสีเบจเบจ นะครับแล้วก็สีเบจเบจเข้มๆตรงนี้ก็จะเป็นมือเปิดด้านในยังไม่ใช่โครเมียมนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกอยู่และตัวนี้เป็น central lock ตรงนี้เป็นสวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บาน ตัวนี้เป็นล็อกกระจกส่วนตัวนี้ก็เป็นกระจกปรับกระจกปรับเลนซ้ายขวาแล้วก็ปรับพับกระจก นี่ครับประมาณนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็น จุดหนึ่งที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมตัวนี้มันสามารถที่จะเปิดด้านหลังได้เปิดกระจกด้านหลัง นะครับตัวนี้สามารถที่จะเปิดได้เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูกันครับ นี่ครับเสียงดังแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับก็คือจุดที่มันจะได้ประโยชน์ตัวนี้ก็คือเวลาที่เราอยู่ในที่แคบหรือในตึก มันก็สามารถที่จะเปิดตรงนี้ก็สามารถที่จะหยิบของได้ นี่ครับเราก็สามารถที่จะหยิบของนี้ออกมาได้ในพื้นที่จำกัดเพราะบางทีมันเปิดได้ไม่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 เต็มพื้นที่มันแคบๆก็จะเป็นประโยชน์กับท่าน โอเคครับทีนี้เราไปดูข้างในกันต่อ